สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่วงเวลาของรายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคมกับสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร ช่วงเวลานี้จะเป็นการนำเสนอเนื้อหาสาระดีๆจากสำนักงานประกันสังคมนะคะ โดยวันนี้ดิฉันนางสาวศิริลักษณ์ศรีกระจ่าง ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก ก็มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ฟังนะคะ ในหัวข้อเรื่องสิทธิประโยชน์ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ค่ะ และก่อนที่เราจะทราบถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เราก็ต้องมาทำความรู้จักกับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ กันก่อนนะคะ ก็คือผู้ประกอบอาชีพอิสระ ยกตัวอย่างเช่น ผู้มีอาชีพรับจ้างทั่วไป เกษตรกร เจ้าของกิจการ แม่บ้าน ช่างตัดผม คนขับแท็กซี่ หรือจะเป็นนักศึกษา เหล่านี้สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้นะคะ ผู้ที่มีสิทธิสมัคร จะต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย หรือผู้ถือบัตรประจำตัว คนไม่มีสัญชาติไทย ที่มีเลขประจำตัวหลักแรก เป็นเลขศูนย์ เลขหก หรือเลขเจ็ดนะคะ และจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ด้วยค่ะ ส่วนผู้ที่ไม่มีสิทธิสมัคร ก็คือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้พิการทางสติปัญญาที่ไม่อาจรับรู้สิทธิ์ของตนเองได้ ในการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ง่ายมากเลยนะคะ เพียงท่านใช้บัตรประชาชนใบเดียว สมัครได้ด้วยตนเองที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศ หรือจะเป็นช่องทางอื่น ได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส เคาน์เตอร์บิ๊กซี หรือที่เคาน์เตอร์ธนาคารธกสก็ได้ค่ะ การจ่ายเงินสมทบ ต้องจ่ายเป็นรายเดือนค่ะ สามารถจ่ายล่วงหน้าได้ สิบสอง เดือน การจ่ายเงินสมทบจะฟรีค่าธรรมเนียมทุกช่องทางนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะมีทั้งหมด สาม ทางเลือกด้วยกันค่ะ ทางเลือกที่หนึ่ง จ่ายเงินสมทบเดือนละ เจ็ดสิบ บาท จะได้รับความคุ้มครองทั้งหมด สาม กรณีด้วยกัน ได้แก่กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ และกรณีตาย ทางเลือกที่สอง จ่ายเงินสมทบเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ได้รับความคุ้มครอง สี่ กรณี ได้แก่กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีตาย และกรณีชราภาพค่ะ และทางเลือกที่สาม จ่ายเงินสมทบเดือนละ สามร้อย บาท ได้รับความคุ้มครอง ห้า กรณี ได้แก่กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีตาย กรณีชราภาพ และกรณีสงเคราะห์บุตรค่ะ ก็สามารถเลือกสมัครกันได้เลยนะคะ เมื่อสมัครไปแล้วสามารถเปลี่ยนทางเลือกได้ค่ะ สามารถเปลี่ยนได้ปีละไม่เกินหนึ่งครั้ง สำหรับในเรื่องสิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตนจะได้รับความคุ้มครองนะคะ เรื่องแรกที่จะขอนำเสนอ ก็คือ กรณีที่หนึ่ง กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ผู้ประกันตนจะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ แต่ต้องดูเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์ก่อนนะคะ ก็คือต้องส่งเงินสมทบมาแล้ว สามในสี่เดือนก่อนเดือนที่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยค่ะ เรื่องนี้ต้องขอเน้นย้ำผู้ประกันตนให้ส่งเงินสมทบอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในกรณีที่ท่านเจ็บป่วยประสบอันตราย แล้วไม่สามารถเบิกเงินทดแทนได้ เนื่องจากท่านส่งเงินสมทบไม่ครบตามเงื่อนไขนะคะ ถ้าท่านกลัวพลาดหรือหลงลืม ท่านก็สามารถส่งเงินสมทบล่วงหน้าได้ค่ะ โดยสามารถส่งล่วงหน้าได้ไม่เกิน สิบสอง เดือนค่ะสำหรับสิ่งที่สำนักงานประกันสังคม คุ้มครอง และจะจ่ายเงินทดแทนการขาดรายได้ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของกรณีที่นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ก็คือเป็นผู้ป่วยในนะคะ จะได้รับเงินทดแทนวันละ สามร้อย บาท โดยหลักฐานที่ใช้ประกอบการยื่นเบิก ก็คือใบรับรองแพทย์ หรืออาจจะใช้สำเนาประวัติการรักษาพยาบาลที่ทางโรงพยาบาลรับรองสำเนาให้ เป็นหลักฐานในการยื่นเบิกได้ค่ะ และในกรณีที่ไม่ได้นอนโรงพยาบาล แต่มีใบรับรองแพทย์ให้หยุดพักรักษาตัวตั้งแต่ สาม วันขึ้นไป ก็จะได้รับเงินทดแทนวันละ สองร้อย บาทนะคะ สำหรับผู้ประกันตนที่เป็นทางเลือกที่หนึ่งและทางเลือกที่สองจะมีสิทธิ์เบิกเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทั้งกรณีนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล และกรณีแพทย์ระบุให้หยุดพักรักษาตัวตั้งแต่ สาม วันขึ้นไป ก็คือวันละ สามร้อย บาท และวันละ สองร้อย บาท รวมกันแล้วปีละไม่เกิน สามสิบ วันนะคะ ส่วนทางเลือกที่สาม จะมีสิทธิ์เบิกเงินทดแทนการขาดรายได้ดังกล่าว รวมกันปีละไม่เกิน เก้าสิบ วันค่ะ และนอกเหนือจากนี้แล้ว กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยสำหรับผู้ประกันตนทางเลือกหนึ่งและสอง ในกรณีที่ไปพบแพทย์เป็นผู้ป่วยนอกนะคะ ยังมีสิทธิ์เบิกเงินทดแทนในการไปพบแพทย์ ครั้งละ ห้าสิบ บาท ปีละไม่เกิน สาม ครั้งด้วยค่ะ โดยต้องมีใบรับรองแพทย์มาประกอบการยื่นเบิกนะคะ ค่ะ และในเรื่องของใบรับรองแพทย์นะคะ เป็นสิ่งที่ทางสำนักงานประกันสังคมอยากจะเน้นย้ำนะคะ หลักฐานที่ใช้ในการยื่นเบิก ต้องเป็นต้นฉบับใบรับรองแพทย์เป็นหลักนะคะ หากท่านประสงค์ที่จะยื่นเป็นสำเนา เนื่องจากท่านอาจมีความจำเป็นต้องใช้ต้นฉบับใบรับรองแพทย์ ไปยื่นเบิกสิทธิ์อื่น ท่านต้องให้ทางโรงพยาบาลรับรองสำเนา พร้อมกับประทับตาโรงพยาบาลมาด้วยนะคะ ในการยื่นเบิกต่อสำนักงานประกันสังคม ค่ะ สำหรับในวันนี้ สำนักงานประกันสังคมได้นำเสนอเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยไปแล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็จะมีผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ มายื่นเบิกเงินทดแทนกันเป็นจำนวนมากนะคะ ก็สิ่งที่ท่านได้รับฟังในวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ทำให้ท่านสามารถทราบถึงสิทธิประโยชน์และเอกสารหลักฐานที่ใช้ประกอบในการยื่นเบิกนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขออวยพรให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สวัสดีค่ะ